ต้นไม้หน้าบ้านเอาไปทิ้ง เดี๋ยวจะเลยไปหาเห็ดด้วยค่ะ ทางเลี้ยวไปหาเห็ดนะคะ นี่เลี้ยว
หาปลา
เลี้ยวทั้งพี่ ทั้งหาเห็ดทั้งหาปลา
หาอยู่หากิน
ไอ้สาดพาไป มึงหัวไอ้สาด
โอ้
โอ้ ทาง เอาไอ้สาดพาลุยได้ป่ะนี่ โอ้ อย่าล้มเด้อ ดากเป๊ะแล้ว โอ้ ไปบ่ได้ เนี่ย เปมาไหม ทางอะ โอ้ย มื้อนี้แววน้อยใส่ชุดขาวมาเด้อ
ติดแล้ว
โอ้ พอ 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 คุณน่ะ ทางได้เป็นฮอยปานนี้แล้ว ปาด เดี๋ยวมันสิกลับยาก พอแล้ว โอ้ยเนาะ เทหน้า เทหน้ารุ่นยุคสมัยก่อนเลยเด้นี่ ตั้งแต่สมัยแววน้อยเรียนพุ้นน่ะ โอ้ยเนาะ บอกแล้วว่าให้เอาไว้พุ้นแล้วย่างเอา จอดนั่นละ จอดนั่นละ ทางเป๋ เพราะว่า ตอนแรกมึงนี่คือแบบว่า ทางน่าจะมาได้นะคะ ก็บ่คิดว่ามันสิติดลม ต้องแคะออกเด้ บ่งั้นเดี๋ยวออกบ่ได้ ไปบ่ได้เด้นี่ เนี่ยยางมันก็บ่ลมเด้ เออ มาลมตรงนั้นได้จั่งใดเนาะ
<laughs> จอดจังไดล่ะบัดทีเนี้ย โอ้ย
บอกแล้วว่าให้เดินมา ทางนี้ก็น้ำลง โอ้ย นี่น้ำท่วมทางไปนี่ก็ไปบ่ได้ เดี๋ยวไปดูทางพุ้นก่อนค่ะ ทางพุ้นไปได้บ่ เพราะว่ามื้อนี้แววน้อยใส่ชุดขาวมา ไปทำบุญ ทำบุญมานี่ใส่ชุดขาวเบิดชุดเลย โอ้ย บ่ได้ดอก ทางนี้ก็น้ำคือกัน น้ำคือกัน ไอ้สาดย่างลุยน้ำไปแล้ว เดินล้ำหน้าไปแล้ว แววน้อยใส่ชุดขาวแบบนี้นะคะ ทั้งกางเกง เบิ่งกางเกงแบบนี้ เพราะว่าไปทำบุญมาค่ะ เบิ่งแววน้อยสิลุยน้ำเด้บัดนี้ โอ้ย ก็บ่คิดว่าน้ำสิขังปานนี้ แววน้อยก็เลยต้อง เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้า ขากางเกงก็บ่ได้พับขึ้น ม้วนขากางเกงขึ้นแล้วนะคะ เปียก ป๊าด ลุยน้ำบักอย่างคัก น้ำเคิ่งบีแข้ง ไปสาดนำหน้าไปไกลแล้ว ฝนอย่าเพิ่งตกนะคะ ฝนก็ลงเม็ดแล้วบัดนี้ เพิ่นว่าฝนตกจั่งซี้น่าสิมีเห็ด เพิ่นว่า แววน้อยก็ต้องเอารองเท้ามาพร้อม ถอดรองเท้าเลย รองเท้าวางไว้นี่ โอ้ยเนาะ อย่าเบิ่งป่า ป่าข้างหน้า อย่าเบิ่งป่าข้างหน้าเด้อ นั่นป่าข้างหน้า ฮกกว่าตอนที่แววน้อยมาหาปลาอีก ขึ้นไวเพราะว่าเขาโดนฝน ขี้ตมเละเป็ดปัดเป็ดปัดอยู่นั่น โอ้ย มาฮอดฝนก็ลงเม็ดเลย ตอนแรกฝนบ่ตกเด้นี่ ดีเด้แววน้อยใส่หมวกมา นี่ขึ้นไปเทิงโคกเทิงนี้นะคะท่านผู้ชม เปียกแล้ว เสื้อกันฝนก็บ่ได้เอามา อยู่ๆก็ตกเอาโลดเนาะฝน นี่สาดลงไป นี่ฮอยหมาย่าง มีบ่ มึงอยู่ๆฝนก็ตกเนาะ ดีนะใส่หมวกมานี่ ไอ้สาดว่ามันเน่าเบิดแล้วว่าซั่น โอ้ย โทษเด้อท่านผู้ชมมึงเนี่ย ขนาดอันแววน้อยก่อขาขึ้นแล้วเด้นี่ เปียกขา ขาลุยขี้ตม บ่เป็นหยัง เออ เพราะว่าตอนตกแรกๆ เขาก็บ่ได้มาเนาะ ให้สาดลงผู้เดียว ไอ้ตรงทางที่ส่องลองไปนี่ เพิ่นไปหาปลาเด้นั่น เพราะว่ามีคลองผักตบอยู่นั่น ไอ้สาดว่าเน่าเบิดแล้ว ปลาใหญ่มีบ่วะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนนะ น้ำขึ้นเหรอ หญ้าหกนำเด้ จอบเอา
เน่าเบิดเลย จะปล่อยเบิดเน่า
พ่อมีไม้ยาว พ่อก็จอบเอาก่อนเลย
มันโดนฝนหลาย ฝนมันก็เน่าเลย
ก็ฝนตกทุกมื้อเนาะ เฮาก็บ่ได้มา ตกเบิดมื้อเบิดเว็นก็มาจั่งใดอะ ขนาดว่านี่แค่ครึ้มซื่อๆ
เน่า
บ่มีดอกตุ่มๆ ให้จักสี่ห้าดอกแหน่ติ เดี๋ยวไปแกงกินจักหน่อยๆ เนี่ย ป่าหญ้าก็หกไง
หกแล้วโดนฝน มันจะได้ปลาค่อแถวนี้แล้วมั้ง
นะ
แถวนี้แหละ ดินตับๆ อยู่ เดี๋ยวไม้ฟาดนะ มันจะลงน้ำแล้วเดี๋ยว
<laughs> จั่งซี้จะต้องเอาเกี่ยวมานำเนาะ เบิ่งทรงต้องไปป่าใหญ่
ไม่ไปหรอก เก็บดอกสโหน่ไปผัด
เปลี่ยนแนว หาเห็ดบ่ได้ก็เอาดอกสโหน่ว่าซั่น
เน่าไปเลย
ไหนเน่าหลายบ่
โอ้ย หอยเล็กๆ เนี่ย
โอ้ นี่ อุ้ย เสียดายเนาะ นี่แบบนี้เน่า แล้วก็จะเป็นเชื้อของรอบต่อไปนะคะ ออกเบิดปี คันว่าป่าชุ่มชื้นนั่น จั่งใดก็มี ลองเบิ่งลำนาไปเรื่อยๆ ห่ามี ห่ามี บางเทื่อไอ้คือขี้ดินเฮาก็เหลียวบ่เห็นเนาะ
อยู่ยังไง
คงสิบ่ยังดอก น่าสิบานเบิดนั่นแหละ
ยกหมดละ เป็นปวด
ทางวนย่างกลับ ย่างขึ้นไปเทิงโคกก่อน ถอดเกิบอีกต่างหาก ป่าเบิดเลย มื้อพุ้นไปหลงอยู่หม่องนั่นน่ะ ยามมื้อคืน เออ บ่ได้ดอก ต้องฟันเอาเนาะ เพิ่นเสียความรู้สึก เพิ่นบ่ได้เห็ด ย่างกลับแล้ว อุตส่าห์ลุยน้ำลุยขี้ตมมา รถก็ติดลม นกอีหยังพ่อ ตัวใหญ่ๆ อ๋อ นี่บวกน้ำที่ว่าน้ำไหลโหง ฝนตกแฮงน้ำก็ไหลโหง โอ้ย ต้องไป กลับไปก็ไปซักชุดเด้นี่ สวนมาก็มาโลด บ่ได้เปลี่ยนชุดแล้ว ก็บ่คิดว่าทางสิจื้นสิแจะ ไป กลับบ้านกันค่ะ กลับบ้านหรือสิไปป่าใหญ่ ไปเบิ่งกันเด้อ โอ้ย นี่ทางแฉะแบบนี้เลยนี่ ทางแฉะ ตอนย่างมาป่าก็น่าสิไหลมานำเนาะ คันหญ้าแบบนี้โดนโตหลายๆ ไอ้ป่าใหญ่ๆ จั่งซี้ เฮาก็สิคันคายนะคะ พุ้นมัน <laughs> ไอ้สาดนั่นน่ะ เพิ่นลุยน้ำแบบนั้น แววน้อยก็ต้องลุยแบบนั้น เอารองเท้า ใส่หมวกมาก็นึกว่าอันสิมีแดดน้อยๆ จั่งซี้เนาะ นี่แววน้อยก็ต้องลุยน้ำนี่ ลุยน้ำดำๆ แบบนี้ โอ้ย ใส่ชุดขาวไปทำบุญ กลับมา มาลุยน้ำ บ่คิดว่าน้ำสิท่วม แววน้อยกะว่าสิมาแล้วก็ให้ไอ้สาดเพิ่นลงไปหาเห็ด เดี๋ยวแววน้อยสิถ่ายอยู่เทิงโคก แววน้อยว่า พอสุดท้ายพู้น ลุยขี้ตมขี้โคลนมาตั้งแต่ทางลงถนนพู้น แกะรถได้ปะนี่ <laughs> แกะรถ เอารถคันนี้มา รถยุค 90 เนาะ เอาให้ไอ้สาดแกะเอารถ เดี๋ยวสิเป็นคนถ่าย ก็ที่เจ้าของโคก ไอ้ของล้มไหม ใส่ไอ้มอไซค์อีกคันหนึ่งมาแล้วบัดนี้ แฮนด์กับแฮนด์ข้องกัน รถคันนี้ก็เลยล้ม จอดอยู่ซื่อๆ ก็เลยล้ม เอาแกะออก เดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปเบิ่งเทิงโคกนี่ หม่องที่เพิ่นถมดินไว้แล้ว พู้น นี่ มันก็จะเป็นวิวแบบนี้นะคะทุกคน นี่ โอ้ รถกระบะลุยแล้ว เพิ่นลุยแล้วพุ้น เห็นบ่ พุ้นแล่นไปทางพุ้น พุ้น นำไปพุ้นแล้ว ทางพุ้นก็สิมีน้ำนำ นี่ ไอ้จูงออกไปก่อน เออ อย่าหิ้วไป ไอ้ซาดบอกว่า อันหิ้วรองเท้าไปให้แน่เพิ่นว่า เอาคล้องเลยนั่น
เก็บไม้ก่อน
จ้า คล้องไปแบบนี้ อันนี้ก็ถือไปอันนึง ไปแบบนี้ นำหน้า สาดน้ำมาเด้อบัดนี้ เดี๋ยวให้สั่นนำหน้ามาได้วันนี้ พอเพิ่นติดลม บอกแล้วว่าให้ย่างมา ย่างมา บ่เชื่อเนาะ ล้างน้ำ ล้างน้ำบวกน้ำในป่าหญ้า ล้างเอาไอ้ขี้ดินออกนะคะ แล้วแววน้อยก็สิย่างตามป่า ย่างตามป่าแบบนี้ โอ้ย พุ้นน่ะ มันเพิ่นสิมาได้บ่เด้อ มันต้องคอยจูงๆ มาเนาะ เอาเจ้าของขึ้นไปน้ำหนักก็สูงเด้ น้ำหนักก็แฮงคักแล้วบัดนี้ เดี๋ยวถ่ามาจอบเบิ่งเพิ่น มาจอบเบิ่งเพิ่นบัดนี้ ทุกคนคะ นี่ต้นหมากกะทัน หรือว่าต้นพุทรานะคะ นี่แววน้อยฮู้หม่องแล้ว แววน้อยสิมาเก็บ ตอนแรกมันเป็นต้นเล็กๆ เองนะคะทุกคน นี่เป็นหน่วยแบบนี้เนาะ หากินยากนะเนี่ย ลูกเล็กๆ เนี่ย หวานน่ะ ไอ้สาดยังมาบ่ได้เลย พุ้นน่ะ เพิ่นโยกอยู่พุ้น เพิ่นต้องขี่มาตามป่านะคะ โอ้ย ลุ้นอยู่ บอกแล้วว่าบ่ให้เอามา เอามา เดี๋ยวถ่าเพิ่นเด้อ บ่ได้คอนเทนต์เด้นี่ เรื่องแท้เด้นี่ เอาเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เพิ่นมาไกลแล้ว เพิ่นมาฮอดแล้ว แววน้อยถอยก่อน ถอยรถแรงก่อน โอ้ ไปได้เว้ย ไปได้ โอ้ย <laughs> ได้แต่ไม้ห้อยรองเท้า สายลุย สายลุย เพิ่นเอาใจ เพิ่นเอาใจได้ว่า อยากกินเห็ด แววน้อยอยากกินเห็ด เพิ่นเอาใจ วันนี้กลับไปเพิ่นสิถอนถั่วงอกได้นี่ บ่ส่งนี่ แม่นบ่ อุ้ย ตัวเงินตัวทอง เห็นบ่ เห็นบ่ เข้าไปแล้ว เออ อยู่แต่ตรงนี้เนาะ รวยๆ เด้อ ทะเบียนรถ 270 สำหรับคลิปนี้แววน้อยกับพี่ชาติขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ไม่ได้เห็ดค่ะ มาแฉะเฉยๆ นะคะทุกคน ลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดปิดให้นะ จ้ะ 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 แต่คาดว่าเดี๋ยวเขาโค้งอยู่พุ่นละ